อืมของกินเยอะแยะมากมาย โยเกิร์ตมีนมเปรี้ยว มีซีเรียล ต้มตับไข่ สปาเกตตี้ มีอะไร มีเบคอน น้ำซุปก็มีน้ำผึ้งน้ำผึ้งก็มี ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก ที่อิตาลีค่ะ นี่คือโรงแรมเก่ามาก
หลอก
ก็หลอนๆนิดๆ <laughs> เรานอนที่ไหน
เออหลอนหลอก
เรานอนห้อง สามสิบเอ็ด อ้าว ห้องปิดไฟเฉยเลย ห้องอัตโนมัติเนอะ
ซึ่งการบินไทยของอินไวแล
<laughs> วันนี้ได้แช่อ่างด้วยแหละคุณค่ะคุณพ่อ
คือจะมาแต่ว่าคนคนเขาบอกเลย
โอ้ยอุ่นนะ
เป็นบ่อน้ำอุ่นใช่ไหม
ใช่ น่าลงมาเล่นมากเลยอ่ะ โอ้ยข้างล่างนั่นก็มีจากุชิเหรอ
ใช่ เนี่ย เดี๋ยวไป
น่าเล่นเนาะ
อืม อ๋อฟิตเนสก็มีค่ะ นี่นี่นี่ บ่อเด็กก็มี เขาเป็นแบบ เป็นรีสอร์ทของทางนี้อ่ะ มี beauty wellness relax
อ๋อนี่บ่อเด็ก
โอ้น่า โอ้ไม่งั้นเนี่ยเรามีเวลาว่ายน้ำได้ครึ่งชั่วโมงนะเนี่ย
เออมาแช่นะ
อุ๊ย ประตูเปิดอัตโนมัติเฮ้ยเย็น หมอกเต็มเลยอ่ะ โอ้โห เย็นมาก สปอร์ต ฮัลโหล โอ้โหอันนี้เป็นบ่อ บ่อจากุชิน่าเล่นมาก ขอบคุณค่ะ ประตูเปิดเอง ข้างนอกเย็น เฮ้ยดีแต่ดีนะเนี่ยแบบ คนดูคะ ต้องเรียกว่าคนดู คนดูมีเด็กๆพามาเที่ยวตรงบ่อเล็กๆนี้ได้ค่ะ น่ารักมาก โรงแรมนี้ดีที่สุดเลย กลิ่นดีนะ กลิ่นหอม อ๋อเนี่ยห้องซาวน่าเหรอไม่ใช่ มีห้องเก็บของ ก่อนเดินทางต่อก็เก็บภาพกันนิดนึงจ้า วันนี้เราไปเมืองอะไรคะคุณต้น
ไปเมือง Cortina Ampezzo ครับ แล้วก็
ออติน่าเอสเปรสโซ่
ใช่ แล้วก็
<laughs> ไปเมืองกาแฟ
Lake มิ Lake Misurina
Lake มิซูริน Lake มิซูเลยนะ
มิซูรีนา
สุรินา
มิซูรีนา
เราจะนอนที่นั่นนะครับ
ที่พักสวยมาก
วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ที่เราเดินทางแล้วเนี่ย
ว้า
หนึ่ง สอง สาม
สาม
โอ้มีไฟแดงตรงนี้ด้วยเลิศอะ แต่ถนนขึ้นเขาบ้านเขาแบบว่า ไม่มีเลนกลาง
ดูดิ ข้างบน โอ้ ดูดิ
สวยมาก เราไม่คิดว่าโลกมนุษย์มีอะไรสวยขนาดนี้ เรานั่งเบาะหลังเราก็ต้องยื่นกล้องไป ไม่เห็นนะ เห็นแต่มือเพื่อน โอ้ยหมอกเต็ม
สวยเนอะ
อาโก้ยื่น
โอ้ยหมอก
ยื่นไปหน่อยสิ ยื่นไป
เห็นแต่หมอกเธอ ร้านปิดแต่ว่าถ่ายรูปได้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาโดรนขึ้นนิดนึง สวยมาก
สวยโคตร โอ้ สวยมาก สวยมากๆ
ไม่ตกใจเลย
นี่ร้านกาแฟที่มีชื่อสำหรับบนภูเขาลูกนี้นะคะ
บอกโจนหันหลังมาแล้วก็ถ่ายรูป
แต่ก็ปิดค่ะ ปิดจะเปิดธันวาค่ะ
พี่เก๋ต้องมาเต้นแถวหน้าร้านเขาหน่อยไหม
เอาเอามาเอามา
เอาเพลงอะไรอีกแล้วเพลงอะไรล่ะ
พี่เก๋เต้นแถวหน้าร้านเขาหน่อย
จะให้หญิงถือ สวยโคตรอ่ะ
ถูกใจแล้วอ่ะไปกด follow หน่อย
เข้ากับจังหวะเนาะเออเออเออ อุ้ยได้ได้ได้สวย สวยสวย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อันนี้ก็ได้สวยเนี่ยอ่ะ one two three one two three โอเคไกลหน่อยแต่ว่าเห็นเป็นไอ้นี่ครับเป็นบ้าน มาลงมา
มันเริ่มมาแล้ว
เฮ้ยมันไม่ลงวะ
นี่โดรนตัวใหม่ปะคะ
ใช่ครับ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ คุ้มมากเลยมาทริปนี้กับ
Mavic สี่ Pro
อืม
กล้อง Hasselblad
อืม
ราคาแสนสองครับ
ได้ทั้งไอโฟนใหม่ได้ทั้ง
ค่ะ
ใหม่หมดเลย
พี่แบบ พี่คุ้มมากเลยอ่ะ รู้สึกมาทัวร์นี้คุ้มอ่ะ
เห็นแล้ว
ต้นเห็นแล้ว
ใช้อุปกรณ์เยอะ
มาแล้ว
ฮะ
ต้นมาแล้ว
คือขึ้นมาสูง สองพันหนึ่งร้อย เมตรค่ะ แล้วก็หมอกลงหนามาก
หมอกเยอะมากเลยครับวันนี้ เราขึ้นมาบนยอดเขา
หมอก
มันก็เลยมีหมอก เมื่อกี้ ต่ำกว่า พื้นระดับต่ำกว่าก็จะเปิด
อืม
ตำรวจมา
ฟ้าเปิดสวยมาก
ที่เราเผาอ้อยไว้เขามาจับเรา
เอา ปรากฏอันนี้คือการเผาอ้อยนะฮะ
เมื่อกี้เราเผาอ้อย เผาอ้อยที่ห้าองศา เขาถ่ายตัวเองบ้าง
บรรยากาศตอนนี้นะครับ
ควันเย็นมาก
แต่เมื่อกี้สวยมาก
ข้างนี้เหรอ อ๋อ
เหรอ
เขาเปิดอยู่เนี่ยหญิงอยู่ข้างใน
เปิดนิดเดียว อ๋อ เปิดนิดเดียว
อืม และช้อปปิ้งท่ามกลางภูเขา Night trekking เหรอ
อืม This is
เราก็เราก็มีตังค์ซื้อได้แค่ magnet นี่แหละห้ายูโร ตังค์อันอื่นเก็บไว้กินไส้กรอก
Mountain pine.
เสื้อ
Mountain and stone.
อุ๊ย นาฬิกากุ๊กกู
ไหน
นี่ไง
อ๋อเอออันนี้
สี่สิบเก้าห้าสิบใช่ น่ารัก อื
You don't have cash because normally it's this
ม แต่ไปซื้อใน Lazada ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ
and it's all uh, blocked. I I will. You don't have. Okay, I ask now.
เข้าไปถึงแล้วปุ๊บสวนกุหลาบนะ แต่ก่อนมันมีสวนกุหลาบ
กุหลาบเพชรไพลินคริสเตียน
เพชรลินอืม
พอฉันจะส่ง
ก็โดนบัง
โอ้ยใหญ่มาก
โอ้ยสนสะใจมาก
สวยสะใจโอ้ย
เหลืองแทบทุกต้น เดี๋ยวเรากลับไปก็ร่วงหมดแล้ว
ยี่สิบสามนี้ตุลาเข้าสู่ประเทศไทยที่ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว
โอ้โห มีด้วยเหรอ
วันที่เท่าไหร่นะคะขอให้มันหนาวเถอะ
ยี่สิบสาม
เอ้าแสดงว่าใกล้แล้วดิ เรากลับไปก็เข้าหน้าหนาวเลย
ไม่เรายังไม่กลับเลย
เพราะเรากลับไปยี่สิบเจ็ดหนาวมาก
แต่หนาว
ไม่ใช่ไม่แต่ ไม่หนาวเท่าไหร่นะถ้าหิมะตกมันก็ไม่หนาวหรอก
คืออยากรู้นะแบบช่วงหนาวแบบการออกไปทำงานมันคงน่าน่าแบบมันคงขี้เกียจนะดูเลยนะ
ไม่ขี้เกียจนะ
มันแบบมันอยากจะซุกอยู่อะ
ก็ลงจากบ้านก็มี heat เอ่อไอลงจอดรถก็มี heat เข้าไปในรถก็มี heat เออก็ขับรถออกไปเสร็จ
อืม
ก็เข้าไปในโรงโรงจอดรถบริษัทก็มี heat ซึ่งบริษัทก็มี heat มันก็เลยไม่ได้โดนอะไรเลย
อ๋อแปลว่าเขาแบบฮีเตอร์ลงจอดรถยังมีเลย
อืมใช่
หน้าร้อนที่สุดคือกี่องศาคะ
แปดสิบห้าเก้าสิบองศาก็มี
อืม สวย
ฟาเรนไฮต์
ฟาเรนไทน์
ใช่ก็ประมาณ สามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบบ้านเรา แต่ว่า humidity ไม่เหมือนกันนะบ้านเรา humidity สูงอยู่ที่阿拉斯ก้า humidity ต่ำ
แปลว่า
เออ
ความชื้น
ความชื้น บ้านเราความชื้นมันสูงแล้วมันจะเปียกมันจะแฉะมันจะเหนียวแต่บ้านพี่มันไม่มันไม่แฉะไม่เหนียว
มันร้อนแห้ง
มันร้อนเฉยๆอืม
ร้อนแสบ
ใช่
คือหน้าหนาวหน้าร้อนของเขา
มาแวะกินข้าวค่ะ ข้าวกลางวัน ตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว ต้นสนก็จะเป็นสีเหลืองไปหมดเลยนี่ เหลืองสวยมาก นี่คือกระเช้าเหรอ สุดยอด
ใกล้ถึงแล้วครับ
ไม่มีนั่งไปห้างอย่างเดียว
สวยอ่ะ สวยมาก
ที่เราขึ้นมานะแล้วเราเห็นเห็นทางนี้ตรงคือตรงนี้คือสวยมากอ่ะบอกเลย
จอยพอพอเรานั่งตรงนี้พอมันเปิดปุ๊บเราวิ่งมา
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะไปทางนี้ก่อนไป
ตอนนี้เราเข้าห้องน้ำในนี้ก่อนดีไหม
คือยังไม่ไปไหนก็ปวดฉี่กันแล้วค่ะปวดขี้ค่ะ
โอ้นี่นี่นี่มาเอาไว้นี่มา
เอาไม้ก็ได้ขอยืมปลายไม้แค่นั้น
นี่ฮะ
นี่เหรอนี่คือห้องน้ำเหรอ
เห็นไหมฮะเห็นยอดเขา
ทำไมฉันไม่เห็นเลยอะ
เห็นนิดเดียว
ไหนว่ายอดเขา
ไหน
ใช่
เห็นนิดเดียว
เห็นไหมฮะ
ฮะ
เห็นไหมเนี่ยเขาทั้งแผ่นเลย
ไอที่สูงสูงน่าเหรอ
ใช่
ฮะ
มันใหญ่มากเห็นเปล่า
ใหญ่มาก
พี่ต้องเงยคออย่างนี้
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
อ๋อ
นี่เห็นยอดไหมน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมมันไป
โอ้ my god
โอ้ my god
ไปเดินครับพี่เดินไปเลย
พอพี่โก้จะไปส่งค่ะ
ห้องน้ำ เข้าห้องน้ำ
ใช่มันเปลืองแบบว่ามัน
คนละหนึ่งยูโรค่ะฉี่ละสี่สิบบาท
ฉี่ละสี่สิบ
แล้วก็มี มีนางสาวสวยคนหนึ่งฉี่ไปแล้วเราฉี่เพิ่ม
แล้วพี่วางของ
จะได้โอเคโอเค Good idea ก่อนขึ้นเตเซเม่เออ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเตเซเม่ค่ะ เมื่อกี้หมอกเยอะมากนี้เริ่มเปิดละ นู้นค่ะเราจะต้องเดินไปไกลนู้น เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าป้าเกดจะไปถึงหรือเปล่า ค่ะ อาจจะไม่มีเวลาถ่ายแล้วนะคะเพราะว่าโอ้ดูสิข้างล่างสวยมากอะ สวยมาก นั่นคณะของป้าเกดค่ะ นำด้วยคุณเที่ยวต้นไทย ไปค่ะ ว้าว ดูนู่น ดูนู่น หนึ่งกิโลยังเราเดินมา
หนึ่งละกิโลกว่าละกิโลกว่าละ
เราเดินมากี่กิโลแล้ว
สามโลได้ยังหรือสองโล อันที่เห็นเขาถ่ายเลย ลงมาแล้วไม่เห็น โอ้ my god
สวยมาก
สวยมาก
ยอดอันนี้ครับสูงสองเก้าเก้าเก้า สูงสองเก้าเก้าเก้า
โอ้เกือบ เกือบสามพัน
แต่จุดถ้ำที่เราจะไปสองสี่ ห้าศูนย์ประมาณนี้
อืม
ก็ต่ำกว่าสิ
โอเค ไปให้ถึงก่อน เราไปเส้นถนนเส้นหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ เดินต่อไปค่ะ ตอนนี้เราเดินมาทั้งหมดสี่กิโลสี่กิโลใช่ไหมคะ
ตอนนี้สี่กิโลครับ
สี่กิโล
อีกประมาณ
เละเราใช้เวลากี่ชั่วโมงอ่ะเมื่อกี้เนี้ยสองชั่วโมง
เราใช้ไปสองชั่วโมงแล้วครับ
สี่กิโลสองชั่วโมง
ตอนนี้เราเดินมา
ทุกคนดูข้างหน้าสวยมากถ้าไม่เดินมันจะไม่ได้เห็นเลยนะโอ้ยสวยมากสวยมากโอเคไปต่อค่ะเราต้องไปต่อตรงนู้นเลยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอ่ะ
สี่ นี่ไงหนึ่งสองสามสี่ห้า
ในอะสามอัน เนี่ยค่ะเราเดินมาได้
ใช่
ใกล้ค่ะ
ห้าถ้ำ
มันเป็นถ้ำขุดใช่ป่ะต้น
ตรงนั้นจะเป็น
มันเป็นถ้ำขุดแต่ว่ามันมันมันมุมถ่ายรูปมันถ่ายออกจากด้านในออกมามันจะเห็นอันนี้ไง
ขุดขึ้นมา อ่า
แต่อันเนี้ยมันไม่
อ๋อ
แต่นี้มันมืดเลยดูดิ
เห็น
อ่าอ่าไม่เห็นแล้วอะ
คือมันไม่เห็นเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวต้องรอแป๊บนึงงั้นเดิน
แล้วเราจะขึ้นไหมล่ะ
แต่แต่เราอ่ะขึ้น
ช้า
เรามาถึงขนาดนี้
ไปเราเราพักตรงนู้นเรานั่งเล่นนั่งชิลถ่ายรูปอะไรไป
โอเคได้
เพราะว่าฝรั่งอ่ะเขาจะไป take อะไรตรงนู้น
ๆไอ้ที่ว่าเขาสามสี่ถ้ำกันก็คืออยู่มุมเดียวกันหมดเลยเหรอ
ค่ะอันนี้เราขึ้นมาจะถึงถ้ำที่จะดูเขาเตเซเม่สามหินสามสามหินสามก้อนแล้วนะแต่นี้ค่ะหมอกมาเต็มเลยค่ะมองไม่เห็นค่ะแต่นี่ค่ะเราก็จะมีเพื่อนๆของเพื่อนๆของหินสามก้อนเขาก็ยังโผล่ให้เราเห็นอยู่นี่สวยมากค่ะไปค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปบ้านตรงนู้นเห็นไหมเห็นเนาะไปค่ะเฮ้ยหอบหอบแบบไม่อายเลยค่ะเหนื่อยมากนู้นนู่นนู่นเห็นไหมคนเดินอยู่แถวนู้นนู่นนู่นไกด์ของเราก็พากไปเรื่อยนี่พี่นั่งรอต้นนะเนี่ยมาละไกด์ของเราเท่มากเลยค่ะคุณเที่ยวต้นถ่ายเท่อย่างมากสวยเนาะ
ไปทุกที่ที่มีทางครับ
ไปทุกที่ที่มีทางไปโก
ถ้าคุณไหว
<laughs> ไปต่อ
ผมก็จัดให้
<laughs> นี่ต้องขึ้นเนินไปอีกขึ้นไปบนนู้นไปอ้าวไม่ดับอ้าวไม่ได้อัดอ่ะถึงแล้วเราเดินขึ้นมาถึงแล้วเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปบนถ้ำสามถ้ำนั้นข้างบนอีกนี่ค่ะเราทำได้ตอนนี้คือ สองพันสี่ร้อย ฟุตนะคะเอ๊ะ สองพันสี่ร้อย เมตรที่เรามาค่ะอ่ะให้ดูโฉมหน้าของเราเราทำได้ป้าเก๋นะคะปีนี้อายุห้าสิบแปดแล้วก็ challenge กับตัวเองเนาะทุกคนทำได้ป้าเก๋ทำได้ทุกคนก็ทำได้มาเที่ยวกันนะคะนู่นจริงๆแล้วตรงนู้นก็จะต้องมีเตเซเม่เป็นหินสามก้อนใหญ่ๆ big ๆแต่ว่าหมอกมาเนาะเราก็เห็นแต่ยอดเล็กๆตรงนี้นะคะ ดูนี่ ดูแก๊งเรา เฮ้ยเอ้ย เริ่มเห็นแล้ว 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 เยอะเลยเลย เราก็มานั่งปิกนิกกันตรงนี้ค่ะ
อันนั้นเขาขึ้นไปจากทางโน้นนะ
ไม่ใช่
ชิ้นใหญ่เกิน
นี่คือนกหรืออีกา ฉลาดมากอ่ะ ไม่ต้องบินสูงเลยฉันก็มีของกิน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
กินจนอ้วนเลยอยากกินแคบหมูไหมลูกอยากกินมันหมูไหม มันหมูแบบนกนางนางนวลน่ะ
เรามีอาหารนกนะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
วิดีโอแล้วพี่ one two three
เห็นแล้วเห็นแล้วสวยมาก
โอ้เนี่ยข้างบนอ่ะได้เลย one two three
อันนี้เหมือนดอกอันนี้เลยนะ
เพราะฉะนั้นน่ะดอกบัวมันที่เที่ยวมันจะเยอะ
พกากอง
บัวดิน
สามฤดู
เนี่ยเนี่ยโบดินเนี่ยโบดิน
บัวดิน ใช่เนี่ยบัวดินเนี่ยบัวดิน
อันนี้มีอยู่ทั่วไปเลย
โก้ก็ปลูกนะดอกบัวดิน ดอกบัวดินนั้นรดน้ำให้ตายนะดอกก็ไม่ออกพอโดนฝนปุ๊บแม่งขึ้นเลยเต็มเลย
ก็เลย
แสดงว่ามันชอบน้ำเยอะ
ใช่มันชอบฝนชอบละอองฝนอะไรเงี้ย
ถึงให้น้ำมันเยอะไป
ใช่
อันนี้สวยจริง
อันนี้คือแผนที่ประเทศ Dolomites
คือประเทศโดโลไมต์
โหมีเยอะโหขึ้นมาแล้ว
ๆเราอยู่ตรงไหนอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ตอนนี้ฉันยืนอยู่ที่ไหนคะ
โบซ่า
ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงไหน
มันอยู่เบอร์เจ็ดเลยนะ ร้อน เออมันเบอร์เจ็ด
Nation Bar อะไรก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่มีภาษาอังกฤษ
ไม่บอก
เอาจริงนะที่นี่เดินเบากว่าที่นู่นอีกเนาะ
เบาอะ
แล้วจะยังไม่ได้กลับเส้นทางกลับถูกป่ะจะไปที่อื่นต่อก่อน
ขึ้นมาถึงบนถ้ำแล้วนะคะ
อย่างนั้นป่ะ
ถ้ำอยู่ตรงนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้ำไม่มีอะไรหรอก แต่เขาก็จะมาถ่ายรูปยืนจากถ้ำนี้ เพื่อไปเห็น เขาสามลูกตรงนั้น แต่ตอนนี้ไม่เห็น
ขนาดแดดก็จัด
ตอนนี้เราขึ้นมา
ก็ไล่หมอกไม่
ห้าจุดหก กิโลเมตร ทุกคนมานั่งพักผ่อน ขอบคุณตัวเองมากเลยที่เดินขึ้นมาถึงวันนี้
<laughs> เก่งมากค่ะ
ป้าเก๋เก่งมากค่ะเดินมาถึงวันนี้ได้
ต้องมีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ
เป็นมือสมัครเล่น นี่แล้วก็ ติ้วติ้ว และแล้วป้าก็เก็บภาพหน้าถ้ำไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ดูภาพป้ากับภาพชาวบ้านเขาสิคะ เห็นแล้วเศร้าไง จริงๆแล้วบนเตเซเม่นะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากค่ะ ไม่สามารถเอารูปมาลงให้ทุกคนดูได้หมดนะคะ ก็เลือกมาเฉพาะบางรูปพอค่ะ เมื่อกี้เราขึ้นไปตรงนู้นมา แล้วเดินลงมาแล้ว
เขาลงกันยังไงเนี่ยสงสัยมากเลย
ดูจากภาพเหมือนพื้นราบนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ เป็นทางชันค่ะ ขาลงนี่ยากมากเลยค่ะ เสี่ยงกับการตกเขาลงมาได้ง่ายๆค่ะ ต้องระมัดระวังมากๆค่ะ ผาเลย สภาพหลังจากเดินลงมา
หม้อหม้อที่ทอดไข่เจียวนี่คือหม้อของต้มใช่ไหม
โอ้สภาพ
เยี่ยมต้มมาม่า
เหนื่อยมาก
เราใส่ถ้วยพี่มีถ้วยอยู่
ทั้งหมดกี่ก้าว
เอ้ยของเอ้ยของพี่ขวัญก็มีหม้อนี่หว่าเออได้
หนึ่งหมื่นสามพัน
ฮะหมื่นสามไม่เหรอ
หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบห้า
เราเดินกันมาขนาดนี้
หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบห้าก้าว หมดแรง
วันแรกยังเดินเยอะกว่านี้อีกนะ
ไอ้ต้มบอกจะวันนี้เราจะได้สามหมื่น
แต่เราเดินขึ้นเขานะ
เดินอ้อมไปนู่นอ่ะก็
กี่ชั่วโมงอ่ะนี่บ่ายสามบ่ายสามยี่สิบ
มันมีกรุงศรีเลขที่อะไร
สอง
สาม
คะ
หมื่นแปดผู้หญิงประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ถ้าไปทางนู้นนะ
อ๋อเหรอ
ร้านอาหารที่หลังจากลงเขามาแล้วก็จะมีอยู่ร้านเดียว ขายทุกสิ่งอย่าง มีคนไทยมาเที่ยวเยอะมาก
เจอพี่ขวัญ ตามพี่ขวัญเดินมาแน่เลยนะ เอาเอาไป
อุ๊ยสีแดงฉ่ำมาก
น่ารักอ่ะน้องเป็ดอ่ะ
ลงจากเขามานะคะ ป้าก็มาเดินที่ทะเลสาบมิซูรีนายามเย็นค่ะ มาชมเป็ดค่ะ แล้วก็เดินชมบรรยากาศ จริงๆข้างหลังจะต้องเป็นภูเขานะคะ แต่ว่าเมฆมานี่ไม่เห็นภูเขาเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนี้เราก็กลับโรงแรมค่ะ ก็นอนค้างที่โรงแรมเป็นคืนที่สองค่ะ แล้วก็คลิปนี้ป้าเก๋ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีวันต่อไปมาให้ชมอีกค่ะคอยติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าเก๋ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ